วันนี้จะมาทำท่า mouton shot ของซันจิค่ะ
ムートンショット。
วันนี้เราจะมาทำท่า mouton shot ของซันจิค่ะ เราไปดูท่า mouton shot ของซันจิกันเลย
mouton shot。mouton shot。
ท่าเตะมุโตชโตะของซันจิก็คือท่า side kick นั่นเองค่ะ เรามาดูซันจิกันนะ เห็นไหมว่าเวลาที่เขาก้าวขาไปมีการบิดเท้าที่เป็นฐานนะคะ และเวลาที่เขาถีบออกไปนะคะ เท้าเขาหันข้าง ลักษณะนี้ก็คือเท้าของ side kick นั่นเองค่ะ แต่ซันจิก่อนทำ mouton shot ก็จะมีการ วิ่งกระโดดหรือสไลด์นะคะ แล้วแต่เขานะคะ แต่ทุกครั้งที่ถีบออกมาเป็น mouton shot ก็คือท่า side kick ค่ะ เดี๋ยวเราไปดู mouton shot กันเลย ก่อนทำมุโตชโตะนะคะ ก็ต้องมาดูวิธีการถีบ side kick ที่ถูกต้องก่อนนะคะ ซึ่ง side kick เคยสอนไปแล้วแต่สอนอีกรอบนึงนะคะ เวลาถีบ side kick นะคะ ให้เราบิดฐานสมมติว่าเราแทงเข่าขึ้นเนาะแทงเข่าขึ้นหนึ่งรอบฐานหันข้างนะคะ แทงเข่าขึ้นหนึ่งรอบฐานหัน 90 องศา พอเราถีบออกไปฐานเราจะหันไปฝั่งตรงข้าม ดูฝั่งนี้นะคะ เวลาเราแทงเข่าขึ้นเท้าบิด 90 องศานะคะ จากนั้นพอเราถีบขาออกไป เท้าเราจะหันไปฝั่งตรงข้ามนะคะ เพื่อให้อะไรเพื่อให้สะโพกมันยืดออกไปได้นะคะ พอสะโพกยืดออกไปได้แล้วนะคะ ตัวเอนลงสะโพกยืดออกไปนะคะ มันจะมีแรงถีบที่ ทำลายล้างได้สูงมาก เหมือน mouton shot ของซันจิค่ะ และทีนี้ เวลาถีบ mouton shot นะคะ เราจะไม่ถีบ side kick ธรรมดา จะไม่แบบว่าแค่ขึ้นมา side อย่างนี้ เราจะมีการพุ่งตัวเข้ามา side kick ค่ะ โดยการพุ่งตัวจะเป็น step การทำ back cross stand นะคะ back cross stand คือการไขว้ขาข้างหลังนะคะไขว้ขาหลังปั๊บยกเข่าขึ้น และก็ถีบ side ออกไปนะคะ โดยเวลาเราไขว้ขาข้างหลังนะคะ สมมุติว่าวานเอาไม่สมมุติละวานเอาขาขวานำนะคะพอวานจะไปนะวานจะหันข้าง ไขว้ปั๊บโดยขาที่เป็นฐานวานวานบิดเท้าไปฝั่งตรงข้ามเลยนะคะ บิดรอไว้เลยนะ หรือบางคนอาจจะบิดไม่ต้องหมดก็ได้ประมาณนี้ แต่ตอนถีบให้บิดจนหมดอีกทีนึงนะคะ เพื่อให้ขาอยู่ตรงข้ามกับขาที่ถีบนะคะ ให้เท้าหันตรงข้ามกันนะคะ จากนั้นยืดออกไปป้างออกลักษณะนี้นะคะ ดูใหม่นะคะ ลักษณะนี้นะคะก็คือ side kick แบบ step เข้าไปนะคะ ถ้าเป็นขาซ้าย ขาซ้ายก็ขาซ้ายนำนะคะ แล้วก็ไขว้ขาขวาไว้ข้างหลังนะคะ จากนั้นนะคะเหยียดซ้ายออกไป นะคะ เป็น side kick นะคะ Mouton Shot ไปลักษณะนี้โอเคเท้าของ side kick นะคะถ้าเห็นซันจิเนี่ยนะคะเขาหันนิ้วด้านข้างอย่างนี้เห็นไหมคะหันนิ้วอยู่ด้านข้างนะคะแล้วก็ ถีบโดยการใช้ ฝ่าเท้าปะทะเข้าไปนะคะแต่ side kick เราสามารถทำได้2แบบนะคะก็คือการหันทั้งฝ่าเท้าหรือเอียงข้างนะคะเอียงข้างลักษณะนี้นะคะลักษณะนี้นะคะเขาเรียกเท้าใบมีดนะคะหรือหันฝ่าเท้า ได้2แบบ นะคะเวลาพุ่งถีบก็ ปังลักษณะนี้นะคะเป็นท่า mouton shot ของซันจิค่ะเวลาถีบ mouton shot นะคะ เราอาจจะ ไม่ต้องโน้มตัวสุดก็ได้อยู่แค่นี้ก็ได้แต่ถ้าเห็นซันจิในการ์ตูนนะคะเขาจะเอนตัวแบบเป็นเส้นตรงเลยนะคะเราก็ทำได้เหมือนกันนะเพราะว่า side kick เราต้องพุ่งตัวลงอยู่แล้วนะคะดูใหม่นะคะ ฮึบ ค่ะและนี่ก็คือท่า mouton shot นะคะหรือ mouton shot ของซันจิของเรานั่นเองค่ะ ใครชอบก็ลองไปฝึกตามดูนะคะแล้วก็เวลาฝึกก็ขอให้ระมัดระวังกันด้วยนะคะเริ่มจาก basic ก่อนเลยแล้วก็ค่อยๆพัฒนาไปนะคะ เอาเป็นว่าคลิปในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะก็ช่วงนี้วานก็จะพยายามนำท่าของอนิเมะหรือหนังนะคะมาทำมาแกะให้ทุกคนได้ดูกันนะคะถ้าเกิดว่าใครมีไอเดียอะไรก็พิมพ์เข้ามาได้นะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปของวานก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้วานนะคะกด subscribe ไว้ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปในคราวหน้าค่ะคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ
ฝากติดตามผลงานของ Wanwan Studio และ Believe Martial Arts Academy ผ่านช่องทาง Facebook หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ